พี่น้องมื้อนี้ได้อิหยังอ้ายเอบ
ป่นกบครับพี่น้องครับ กับหมกปลาซิวครับ
ไป
เอ้ยสุดยอดจวดอีกแล้ว
จวดอีกแล้ว แซ่บน้ำลายไหลอีกแล้วพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะผัก
อืม
ทั้งหลายแหล่พี่น้องจ๋าผักบวบต้ม
มา
ดอกแค บักแตงบักแตงในสวนพี่น้องพุ่นน่ะลูกใหญ่
แต่ในสวนหน่วยบ่งามดอกพี่น้อง
ใหญ่
แต่มันแฮ่งแบบ
มันก็สมบูรณ์อยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะ
ปลอดภัย
ลูกใหญ่ใหญ่อันนี้ อันนี้เขาเจ้าเอิ้น แถวบ้าน แถวบ้านอีหลาเอิ้นผักลืมผัวแม่พี่น้องนี่ ทางบ้านเอิ้นผักอิหยังน้อแต่ละพื้นที่ก็ เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องจ๋ามีบักโมต้มนำพี่น้องบักโมน้อยต้มพี่น้อง
แต่เจ้าอย่ากินหลายเด้อนี่
อืมมันสิลืมผัวติ <laughs>
<laughs> เอา จวดจ้าดเด้อพี่น้องครับ
มีผักกาดจองนำพี่น้องผักกาดจองสดๆคือเก่า จวดๆพี่น้องป่นก้บ
โอ
หมกปลาซิว แซ่บๆ
คำนี้จวดๆจักหน่อยนะ ให้พี่ให้น้องนะ
ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆเลย
มา อืม ป่นกบอยากกินมาหลายมื้อแล้วพี่น้องครับผม
อือไอ้เอฟจับติบข้าวเหนียวนะ
อือ อื้อฮือ
อืม ป่นกบ อีหลาสิเริ่ม คำแรกเลยพี่น้อง หมกปลาซิวพี่น้องจ๋าทรงเครื่อง อื้อปลาซิวน้อย ปลาซิวน้อยบ้านเราพี่น้องจ๋าคำใหญ่ๆ อืม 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 อันนี้แคแดงพี่น้อง พอลวกแล้วก็สิออกสีม่วงๆ หวานหวาน อันนี้บักบวบต้ม อืมคุยพี่น้อง ป่นกบแซ่บๆมื้อนี้ แซ่บลุกบ่ขึ้นอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ป่ะ อืม อืม หมูน้อย
ใส่เต็มคำเลย
อื้อฮือ คำใหญ่ๆ คุยคำใหญ่ๆให้เอฟ พี่น้องคำใหญ่ๆ ป่ะ อืม บักโมน้อยต้มพี่น้องจ๋า หวานหวาน
หมกปลาซิว
อืม พี่น้อง ผักลืมผัวว่าซั้นว่า แซ่บเด้อพี่น้อง มันมัน กินกับป่นเข้ากันสุดสุดเลย
มับ
อืม
อืม เป็นจั่งใด
แซ่บ อืม อันนี้บักบวบพี่น้องจ๋า บักบวบต้ม อืม